ค่ะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจุลินทรีย์จาวปลวกนั่นเองนะคะ แต่ว่ามันเกิดปัญหาค่ะท่านผู้ชมคือไม่มีราสีขาวขึ้นนะคะ คือมองดูแล้วไม่สวยและมาดมดูเมื่อเราเปิดดมดูนะคะ มันจะเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นนะคะ ห้ามทิ้งโดยเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยววันนี้เล็กจะมาบอกวิธีแก้ไขให้จุลินทรีย์จาวปลวกมีราสีขาวขึ้นสวยงาม และมีกลิ่นหอมเปรี้ยวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวก่อนไปดูนะคะ เล็กจะค้นให้ดูนะคะ ด้านล่างนี้จาวปลวกเยอะมากนะคะ เราค้นดูก่อนนะคะท่านผู้ชมนี่ห้ามทิ้งโดยเด็ดขาดนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีแก้ปัญหาให้จุลินทรีย์จาวปลวกสวยเหมือนเดิมค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เชิญชมกันเลยจ้า
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning
สวัสดี ค่ะทุกคน
will be as bright as the sun.
คลิปนี้เล็กจะมาแบ่งปันวิธีการรักษาจุลินทรีย์จาวปลวกให้ใช้ได้นานๆนะคะ ใครที่เจอจุลินทรีย์จาวปลวกที่ทำไว้แบบน้ำนะคะ มีกลิ่นเหม็นสีดำนะคะ หรือมีหนอนขึ้นห้ามทิ้งโดยเด็ดขาด เพราะจุลินทรีย์จาวปลวกเป็นเชื้อราที่ดีนะคะ เชื้อราไมคอไรซาค่ะ ไม่มีวันตายเพียงแต่ว่าพอจุลินทรีย์จาวปลวกไม่มีอาหารนะคะ จะส่งกลิ่นเหม็นนะ ให้ทำตามนี้นะคะ วันนี้เล็กจะมาแชร์วิธีการดูแลไว้ให้ใช้ได้ตลอดไปจ้า ทีนี้เรามาเปิดดูจุลินทรีย์จาวปลวกที่ อันนี้คือเล็กทำไว้นานแล้วนะคะท่านผู้ชมเป็นปีแล้ว และจะดูแลแบบนี้ไว้ตลอด และจุลินทรีย์จาวปลวกข้างล่างมีจาวปลวกเยอะมากนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากนะ จาวปลวกที่ได้สวยมากนะคะ ทีนี้พอจุลินทรีย์จาวปลวกเราเริ่มที่จะมีกลิ่นหรือมีราสีดำให้ทำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือข้าวนะคะ ข้าวเหลือห้ามทิ้งโดยเด็ดขาด ข้าวเนี่ยมีความหวานเนาะ มีน้ำตาลอยู่ในนี้เป็นธรรมชาตินะคะ น้ำตาลใน มีน้ำตาลนะคะ มีความหวานในนี้ ความหวานในนี้แหละ ในตัวข้าวนี่แหละ คืออาหารของจุลินทรีย์นะคะ ทีนี้เราก็เติมข้าวนะคะ ถ้าหากว่าใครทำไว้ปิดฝาไว้แล้วไม่เติมข้าว คือจุลินทรีย์ตัวนี้นะคะ อาหารหมดนะคะ มันก็จะกินกันเองเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเป็นราดำมีกลิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือให้ใส่ข้าวลงไป แต่จุลินทรีย์ตัวนี้ห้ามใส่น้ำตาลโดยเด็ดขาดนะคะ ถ้าใส่น้ำตาลปุ๊บก็คือ ตายเหม็นแบบถาวรนะคะ ก็คือเสียไปเลยทั้งถังเพราะว่าเล็กลองแล้วเนาะมีคนคอมเมนต์มาก็คือจะทดลองนะคะท่านผู้ชมแต่พอดีว่าถังที่ลองนะคะ ไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ ก็นำจุลินทรีย์ที่เสียนะคะ ที่มันเน่าเหม็นมากๆเนี่ยเอาไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะคะ ก็คือต้นไม้ก็สวยนะ แต่ทีนี้เราไม่สามารถเก็บไว้แบบนี้ได้นะ เพราะว่ามันเน่าเสียนะคะ ให้เติมข้าวลงไป ข้าวเหลือเมื่อไหร่เอามาใส่ได้เรื่อยๆนะคะ จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ดังเดิม ใครจะคนก็ได้ไม่คนก็ได้นะคะ เพราะจุลินทรีย์ในนี้นะคะ มันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ คือมันไม่ตายเนาะ วิธีการดูแลรักษาก็แบบนี้นะคะสำหรับจุลินทรีย์จาวปลวก วิธีการนำไปใช้คุณประโยชน์เดี๋ยวเล็กจะเล่าให้ฟังย่อๆนะคะ จุลินทรีย์จาวปลวกสามารถนำไปบำรุงดินได้ทำให้ดินเพิ่มฮิวมัสให้ดินเพิ่มคุณค่าอาหาร แร่ธาตุต่างๆ ให้ดินทำให้ดินร่วนดินสวยนะคะ แล้วก็ดินดำขึ้น และใช้ปลูกอะไรก็งามนะคะบำรุงฉีดนะคะสำหรับ และนำไปฉีดเร่งดอกนะคะ จุลินทรีย์จาวปลวกบวกกับจุลินทรีย์อื่นๆ จะเป็นฮอร์โมนไข่หรือว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้นะคะไปผสมกันแล้วก็ฉีดพ่นในช่วงที่ต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ จะเร่งดอกเร่งผลได้ดีมากนะคะ และอีกหลายอย่างและสุดท้ายนะคะสามารถ ทำให้เห็ดเกิดได้นะคะ นั่นคือเชื้อเห็ดปลวกนะ ก็นำเห็ดปลวกนะคะ เอาไปใส่ใต้ต้นไม้ที่มีการทับถมของใบไม้เยอะๆนะคะ คือต้นไม้ใหญ่และนำจุลินทรีย์จาวปลวกตัวนี้นะคะ ไปรดราดใส่ในปีต่อๆมานะคะ ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวมาเนี่ย คือมันจะเกิดเห็ดปลวกนะคะ อันนี้เรื่องจริงเนาะก็ลองไปทำดูนะคะ จุลินทรีย์จาวปลวกสามารถช่วยให้ต้นพืช สามารถ จุลินทรีย์จาวปลวกมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมาย จุลินทรีย์จาวปลวกมีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเหนือคณานับจริงๆนะคะ อย่าลืมไปทำดูนะคะ จุลินทรีย์จาวปลวกจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า แล้วก็ปิดไว้แบบนี้นะคะ บ๊ายบาย